เฮ้ยอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยแกมันลงไป
เฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไรวะผู้ชายเหรอคน
เฮ้ยแกเขาทำร้ายกันอีบ้า
ไม่เห็นเลยว่ะ เฮ้ยผู้หญิง ไม่จะเอาลูกเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ อ๋อมันจะเอาลูกหรือเปล่าวะ
จากเหตุการณ์นี้นะฮะจอดรถติดอยู่ดีๆเนี่ยนะครับคันข้างหน้ามีปัญหาอะไรกันไม่รู้มีผู้ชายเข้ามาถีบกระจกรถจนแตกแล้วก็อุ้มเด็กออกจากรถคันนั้นไปทุกคนก็แบบตกใจให้มันเกิดอะไรเดี๋ยวไปดูคลิปฮะ
เฮ้ยอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยแกมันลงไป
เฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไรวะผู้ชายเหรอคน
เฮ้ยแกเขาทำร้ายกันอีบ้า
ไม่เห็นเลยว่ะ เฮ้ยผู้หญิง ไม่จะเอาลูกเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ อ๋อมันจะเอาลูกหรือเปล่าวะ
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยวะ
เนี่ยฮะรถคันที่ถ่ายอยู่ข้างหน้านะแล้วเขาเหมือนเขาเห็นเหตุการณ์อ่ะเพราะอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ไปเอาเท้าถีบกระจกหน้ารถ
โอ้โหมันพังหมดเลย
แสดงว่าแรงมากนะกระจกมันมีฟิล์มมีอะไรนี่นะ แล้วเอาตัวเข้าไปฮะแล้วไปทำอะไรกันอยู่ในรถอย่างเงี้ยเขาก็เลยเฮ้ยมันทำอะไรกันเนี่ยมันจะเอาลูกเหรอเฮ้ยผู้หญิงอะไรแบบนี้ สักพักหนึ่งนะผู้หญิงก็เปิดประตูฝั่งนี้ออกมาครับเหมือนจะยื้อแย่งอะไรกันบางอย่างนะครับคนถ่ายเขาก็บอกเห็นภาพไม่ค่อยชัดแต่เขาบรรยายว่าน่าจะเป็นการแย่งลูก ตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับแต่เจ้าของคลิปที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เนี่ยเขาโทรศัพท์แจ้งตำรวจ แล้วบอกว่าแล้วใครได้เด็กไปก็คือผู้ชายคนที่ไปถีบกระจกแตก
คนที่มีแรงเยอะกว่า
เนี่ยคนนี้ได้ตัวเด็กไป คือได้แต่คาดเดาว่าจะเป็นปัญหาในครอบครัวนะเป็นพ่อเป็นแม่แย่งลูกกันหรือเปล่า คือหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกสงสารเด็กจริงๆ
ใช่
ที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่คุณผู้ชมถ้าเป็นพ่อแม่ปัญหาแย่งลูกอย่างน้อยตัวเด็กปลอดภัย แต่ถ้าเป็นคนอื่น อันนี้เราไม่รู้
นั่นสิ
อันนี้ฮะ
แต่ว่าเด็กปลอดภัยก็จริงแต่หัวใจบอบช้ำนะ
ถูกต้องครับ
ที่พ่อแม่มาทำแบบนี้ต่อหน้าเขาอ่ะ